ทุกปัญหาท่อตันไม่ว่าจะเป็นเศษอาหาร คราบไขมัน เส้นผมที่ติดค้างต่างๆ ในท่อของคุณนะครับ จะหมดปัญหาไปเมื่อคุณใช้เจ้าแท่งทำความสะอาดท่อระบายน้ำครับผม ใช้งานง่ายๆ ครับ เพียงแค่คุณหย่อนเจ้าแท่งทำความสะอาดเนี่ยลงไปในท่อ แล้วก็รอให้มันทำงานเองได้เลย สารเอนไซม์นะครับจะเป็นตัวย่อยสลายทำให้สิ่งต่างๆ ที่อุดตันในท่อเนี่ยนั้นสลายตัวไปได้อย่างง่ายดายครับ ใช้ได้ทั้งซิงค์น้ำ อ่างล้างหน้า อ่างอาบน้ำ ท่อห้องน้ำ หรือท่อระบายน้ำต่างๆ ได้เลยครับ ไม่ต้องไปตัดท่อหรือง้อช่างแต่อย่างใดเลย
วันนี้ครับขอมาจัดโปรโมชั่นซื้อ 1 แพ็คแถมฟรีอีก 1 แพ็คในราคาเพียง 299 บาทครับ คุณจะได้ทั้งหมด 2 แพ็คแถมจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศเลย ท่านใดสนใจสั่งซื้อทิ้งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์ติดต่อกลับใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ